และตอนนี้ครับในช่วง Teen Show นะครับเรายังอยู่ที่โรงเรียนนี้ครับสำหรับโรงเรียนบางพลีราษฎร์บำรุงนั่นเองครับด้านหลังของแท็กนะฮะจะเห็นเป็นเหมือน2กองทัพนะครับไม่รู้เขามาทำอะไรกันนะครับไม่แน่ใจว่ามาไฟกันหรือเปล่านะครับแต่รับรองนะครับว่าวันนี้เนี่ยพิเศษแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาทั้งสองกลุ่มเนี่ยนะฮะมีความสามารถมากๆนะครับถ้าพร้อมแล้วนะฮะลองไปชมกันดูเลยดีกว่าครับ
แบก อาวุธ ซอย เท้า ไม่โรงเรียนไหนไม่โรงเรียน หน้า เดิน ระวัง แรงขวา ตั้ม น้ำเลี้ยวไว้นู่ เลยก็ได้ แถว หยุด เรียก อาวุธ เตรียมพัก
โอ้โห เป็นโชว์ที่พร้อมเพรียงและอลังการมากๆเลยนะฮะ ตอนแรกเนี่ยคิดว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยจะมาไฟกัน แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ คือการแสดงโชว์ร่วมกันนั่นเองนะฮะ ด้านขวามือของผมนะฮะก็คือน้องแก้วนะครับ
แก้วค่ะ
ด้านซ้ายก็คือ
น้องมิ้นค่ะ
น้องมิ้นนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาถามหน่อยดีกว่าว่าโชว์เมื่อสักครู่เนี่ยเรียกว่าโชว์ที่ชื่อว่าอะไรครับ
สวนสนามลูกเสือค่ะ
สวนสนามลูกเสือ
ค่ะ
นะฮะ ก็คือเป็นการที่ร่วมกันระหว่างนะฮะลูกเสือ
กับ
เนตรนารีนะครับ ร่วมกับวง
เอาโยธวาทิตค่ะ
โยธวาทิตนั่นเองนะครับผมวงเนี่ยชื่อวงว่าอะไรครับ
DP Marching Band ค่ะ
ครับผมทำไมถึงตั้งชื่อนี้ฮะ
เป็นชื่อโรงเรียน
อ๋อชื่อโรงเรียนนะครับแล้วฝึกซ้อมมานานขนาดไหนครับ
ก็ซ้อมทุกวันทุกเย็นนะคะ
อ๋อซ้อมทุกเย็นเลยนะครับหลังเลิกเรียนก็มาซ้อมกันตลอดเลย
เป็นกิจวัตรประจำวันเลย
ประจำวันเลยนะฮะแล้วมีแบบว่าได้รับรางวัลที่ไหนบ้างหรือเปล่าครับ
ก็ปี 50 ไปแข่งที่สนามสุพัชราไสยมา
ครับ
เป็นเหรียญเงินของภาคคอค่ะ
โอ้โห กว่าจะได้มานะฮะพอได้มาความรู้สึกเป็นไงฮะ
ดีใจค่ะ
ดีใจมากเลยนะครับผมมาฝั่งนี้บ้างดีกว่านะฮะสำหรับเนตรนารีนะครับงงมากเลยไม่เคยเห็นเลยสำหรับเนตรนารีนะฮะแล้วมาเดินสวนสนามเนี่ยเคยเห็นแต่ลูกเสือหรือไม่ก็แบบว่าเป็นการแบบสวนสนามของเหล่าทหารอย่างเงี้ยฮะทำไมอยู่ดีเนตรนารีมาสวนสนามล่ะครับ
ค่ะก็สำนักงานลูกเสือแห่งชาติค่ะก็ได้มีการ จัดการประกวดระเบียบแถวและการเดินสวนสนามขึ้นค่ะ
ครับ
โรงเรียนบางพลีราษฎร์บำรุงของเราก็ได้จัดตั้งกองร้อยพิเศษ
ครับผม
ค่ะเพื่อที่จะแข่งขันทักษะต่างๆค่ะทางลูกเสือค่ะซึ่งหนึ่งในทักษะนั้นก็คือการเดินสวนสนามค่ะ
โอ้อย่างนี้ถ้าสมมติพี่อยากจะสวนสนามบ้างพี่ต้องมีความสามารถยังไงบ้างครับ
ก็ไม่ต้องมีอะไรมากเลยค่ะแค่เรามีความอดทนพร้อมที่จะ
ครับ
ก้าวหน้าไปฝึกซ้อม
ไปรับรางวัลที่ไหนมาบ้างหรือเปล่าครับสำหรับแสดงโชว์ชุดนี้ฮะ
ค่ะก็ ในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติค่ะวันที่
ครับ
1 กรกฎาคมของทุกปีกองร้อยพิเศษกองเนตรนารีโรงเรียนบางพลีราษฎร์บำรุงค่ะก็ได้เข้าร่วมการแข่งขัน
ครับ
การเดินสวนสนามและระเบียบแถวค่ะก็ในปีพุทธศักราช 2556 ค่ะเราได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ระดับประเทศมาค่ะ
โอ้ นะฮะก็คือเป็นรางวัลใหญ่เลยนั่นเองมีความภาคภูมิใจขนาดไหนครับ
ค่ะ ก็มีความภาคภูมิใจมากเลยค่ะ เพราะว่าการเดินสวนสนามเนี่ยนะคะ เราไปแข่งขันเป็นตัวแทนของจังหวัดสมุทรปราการก็คือได้นำชื่อเสียงมาสู่จังหวัดสมุทรปราการ
ครับ ครับ
แล้วก็โรงเรียนบางพลีราษฎร์บำรุงของเรา
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะฮะแล้วอยู่ดีๆทำไมมันถึงมาร่วมกับวงโยธวาทิตครับ
ก็ส่วนมากจะทำกิจกรรมด้วยกันบ่อยๆอ่ะ
อ๋อทำกิจกรรมด้วยกันบ่อยๆก็เลยเอ้ยลองมาคุยกันดีกว่าลองมาทำกิจกรรมอะไรที่มันร่วมกันดีกว่าอย่างนี้ใช่ไหมแล้วใช้เวลาฝึกซ้อมด้วยกันนานขนาดไหนครับ
ก็หลายปีแล้วก็ซ้อมกันทุกวันค่ะ
ครับผมก็คือเจอเพื่อนปุ๊บตุ้ยท้องเลย
เวลา
<laughs> ซ้อมกันทุกวันนะฮะคนละซ้อมแล้วก็คือฝึกซ้อมตลอดเลย
ค่ะ
นะฮะและนี่คือนะฮะน้องๆจากโรงเรียนบางพลีราษฎร์บำรุงนะฮะที่ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะฮะเป็นโชว์ชุดพิเศษนะฮะที่จัดให้คุณผู้ชมนะครับในช่วง Teen Show นั่นเองครับและวันนี้นะครับหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับรายการ Rama Teen Share ติดตามให้ดีๆนะครับวันเสาร์หน้าเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะฮะว่าแท็กจะพาไปดูความสามารถของน้องๆโรงเรียนอะไรนั่นเองครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะแท็กต้องขอนะครับฝึกปืนนะครับในการทำสวนสนามนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะกับน้องๆนะครับไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ ไปครับ ตะระตะตึงตะตึงตะตึงตะระตะตึงตะตึงตะตึงตะระ